สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์กับครูธารรัตน์นะคะ ในคาบที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะเอ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดเมฆหมอก น้ำค้าง น้ำค้างแข็ง และการเกิดหยาดน้ำฟ้านั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะ ครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรของน้ำนะคะ วัฏจักรของน้ำจะเกิดขึ้นอย่างไร มีกระบวนการยังไง เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
น้ำในโลกสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพไปตามสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆ ช่วยให้น้ำมีการหมุนเวียนจากระบบหนึ่งไปสู่อีกระบบหนึ่งได้อย่างไม่สิ้นสุด จนเกิดเป็นวัฏจักรน้ำ วัฏจักรของน้ำจะเริ่มต้นที่แหล่งน้ำต่างๆบนผิวโลก ไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทร ทะเลสาบ หรือน้ำจากแหล่งอื่นๆ เมื่อน้ำได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ อุณหภูมิจะสูงขึ้นจนเกิดการระเหยของน้ำ evaporation ทำให้น้ำที่เป็นของเหลวเปลี่ยนสถานะเป็นไอน้ำ นอกจากแหล่งน้ำแล้ว อุณหภูมิที่สูงขึ้นยังทำให้เกิดไอน้ำที่ระเหยออกมาจากผิวดิน ส่วนพืชที่ได้รับแสงแดดก็มีการคายน้ำ transpiration เกิดเป็นไอน้ำจากพืช ไอน้ำที่ระเหยออกมาจากแหล่งต่างๆ จะลอยตัวขึ้นที่สูง และถูกความเย็นในอากาศทำให้เกิดการกลั่นตัวเป็นหยดน้ำเล็กๆ เมื่อไอน้ำรวมตัวกันมากๆ จะเกิดเป็นก้อนเมฆ เรียกว่าการควบแน่น condensation หลังจากที่เมฆมีขนาดใหญ่ขึ้น หยดน้ำในเมฆเยอะขึ้น น้ำในเมฆจะกลั่นตัวและตกลงมาในรูปแบบของฝน และในบางพื้นที่อาจเป็นหิมะหรือลูกเห็บขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของบริเวณนั้น เรียกขั้นตอนนี้ว่า หยาดน้ำฟ้า precipitation ฝนตกลงสู่ผิวโลก มหาสมุทร ทะเลสาบ หรือบนพื้นดิน น้ำฝนที่ตกลงบนดินจะมีการสูญเสีย เพราะถูกดูดซึมลงดินเป็นส่วนใหญ่ เมื่อในดินมีน้ำก็ทำให้พืชสามารถดูดน้ำในดินเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้ น้ำบางส่วนถูกขังในที่ลุ่ม บางส่วนระเหยกลับสู่อากาศ น้ำฝนส่วนที่เหลือก็จะไหลลงแม่น้ำลำธารออกทะเล ส่วนน้ำฝนที่ซึมลงดินนั้นก็จะค่อยๆซึมออกสู่แม่น้ำลำธารและไหลออกทะเลไปเช่นกัน สุดท้ายวัฏจักรของน้ำก็วนกลับมาอีกครั้ง น้ำทั้งหมดรวมตัวกันกลับลงสู่แหล่งน้ำ กลายเป็นไอ เป็นเมฆฝนต่อๆไป และหมุนเวียนแบบนี้อยู่ตลอดเวลา